สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องบ้านในฝันของเราค่ะ สวัสดีค่ะจริงๆ คนอยากได้ บ้านที่ อยู่สถานที่ไหนคะ ที่ เมืองใหญ่มีคนอยู่เยอะๆหรือชอบแบบ บ้านนอกคะ
เอาจริงๆเปิดเสียงค่ะเปิดเสียงก่อนค่ะ
สำหรับฉันบ้านในฝัน คืออยากได้บ้านที่มีคนเยอะๆอยู่ค่ะ เพราะว่าหนู
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า ร้านอาหารเยอะสำหรับกิน แล้วก็มี ที่ไปเที่ยวเยอะแยะค่ะ แล้วคุณกนิกาล่ะชอบอยู่แบบไหนคะ
หนูชอบ หนูอยากอยู่ที่ มีคนเยอะๆ เพราะว่า อยู่สนุก และมีโรงเรียนเยอะๆ มีคนเยอะๆ มีโรงอาหาร และมี ตลาดเยอะๆค่ะ
แล้วคุณอุษา บ้านในฝันอยากได้บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ อยากได้กี่ห้องแล้วก็ห้องอะไรบ้างคะ
ฉันอยากได้บ้านใหญ่ค่ะ เพราะว่า ครอบครัวของฉันมีสมาชิก หลายคนค่ะ แล้ว ฉัน อยากได้ห้องนอน หกห้อง ห้องน้ำเจ็ดห้อง ห้องนั่งเล่นหนึ่งห้อง ห้องครัวสองห้อง และ ห้องเก็บของหนึ่งห้องค่ะ แล้ว ชิงชิงล่ะอยากได้บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่คะ
หนู ฉันอยากได้บ้านใหญ่เพราะว่าสมาชิกของฉันมี สี่คน อยากได้ สี่ห้องนอนห้าห้องน้ำแล้วก็ หนึ่งห้องครัว อยากมีห้องนั่งเล่นแล้วก็ มีสระว่ายน้ำค่ะ แล้วคุณกนิกาอยากได้บ้านแบบไหนคะ
หนูอยากได้ห้อง ใหญ่ค่ะ เพราะว่าครอบครัวของหนูมี ห้าคน หนูอยากได้ ห้องนอน ห้าห้อง และ ห้องนั่งเล่นหนึ่งห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง และ ห้อง และห้องน้ำ ห้าห้องค่ะ
กนิกาถาม
พี่อุตส่าห์ ชอบ ห้อง ชอบ ห้องไหนที่สุด เพราะอะไรคะ
ฉันชอบห้องนั่งเล่นที่สุดค่ะ เพราะว่า ฉัน ชอบไป นั่งดูทีวีกับคุณพ่อและคุยกันค่ะ แล้ว กนิกาล่ะชอบห้องไหนที่สุดคะ
หนูชอบห้องนอนที่สุดค่ะ เพราะว่า หนู ชอบเล่นเกม เรียนและ อ่านหนังสือกับเพื่อนอยู่ที่ห้องนอนของหนูค่ะ พี่ชิงชิงชอบ ห้องไหนที่สุดคะ
พี่ชอบห้องครัวมากที่สุด ค่ะ เพราะว่าพี่ชอบทำอาหารและขนมหวาน เวลาที่ได้ทำอาหารก็ อารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขค่ะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอคะโอ้ยทำไมเร็วจังอ้าวฟังค่ะ ฟังเรื่องสั้นนะคะ ฟังนะคะ มานะ มีเพื่อนฝรั่ง
โอ้โห
มานะมีเพื่อนฝรั่งอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าเบน ชื่อว่าเบน เป็นคนอเมริกัน เบนชอบประเทศไทยมาก ปีนี้เบนจะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเดือนเมษายน วันที่เบนมาถึงกรุงเทพ มานะขับรถไปรับเบนที่สนามบินดอนเมือง มานะพาเบนมาพักที่บ้าน เบนพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย เช่น สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ ขอบคุณครับ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ มานะพาเบนไปเที่ยวภูเก็ต ภูเก็ตเป็นจังหวัดหนึ่งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ภูเก็ตมีอาหารทะเลสดๆ เช่น ปู ปลา กุ้ง อาหารทะเลที่นี่ราคาไม่แพง ทั้งสองคนมีความสุขและสนุกมากที่ได้ไปเที่ยวภูเก็ตครั้งนี้ คำถามค่ะ กนิกาคะ เพื่อนของมานะ ชื่อว่าอะไร มาจากประเทศอะไร
คนมานะมีชื่อเบน มาจากประเทศอเมริกันค่ะ
โอเค ซิงซิงครับ เบนจะเดินทางมาประเทศไทยเดือนอะไร เปิดค่ะ เปิดเสียงด้วยค่ะ
จะมาถึงประเทศไทยเดือนเมษายนค่ะ
โอเคค่ะ อุษาคะ มานะพาเบนไปเที่ยวที่ไหน
มานะพาเบนไปเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ
โอเคค่ะ กนิกาคะ เบนพูดภาษาไทยเก่งไหม
เบนพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยค่ะ
โอเค มีคำว่าอะไรบ้างคะที่เบนพูดได้คะ ซิงซิงคะ
มีคำ ขอโทษ สวัสดี ขอบคุณ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคค่ะ อุษาคะภูเก็ตอยู่ภาคไหนของประเทศไทยคะ
ภูเก็ตอยู่ภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ
โอเคคำถามสุดท้ายนะคะใครตอบก็ได้ค่ะ ภูเก็ตมีอะไรมีอาหารทะเลอะไร
ภูเก็ตมีปูปลาและกุ้งค่ะ
ราคาแพงไหมคะ
ราคาไม่แพงค่ะ
เพลงค่ะ
ไม่แพงค่ะทั้งสองคนมีความรู้สึกอย่างไรคะไปเที่ยวครั้งนี้
มีความสุขและสนุกค่ะ
สนุก ความสุข
โอเคค่ะโอเคจบแล้วค่ะเจอกันระดับสี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ